พระธรรมเทศนา เรื่อง กายคตาสติกถา ตอนที่หนึ่ง แสดงโดยพระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ วิเชียร อโนมคุโน พทเก้า วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร แสดงณพระอุโบสถวัดปากน้ำ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิธานิธัมมัสสวนกาโร ตัสสมาหังกายคตาสติกทังกเทสามิ ตุมเพหิสักกจังโสตภา ติ อิ ณบัดนี้ จักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในเตระปัตตะชาตกกถา แปลว่าโถน้ำมัน ปรารภด้วยกายคตาสติกถา วันนี้ เป็นวันจาตุทสีนิถีที่สิบสี่ค่ำแห่งการปัก เป็นวันพระเป็นวันธรรมัสวนะที่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ ได้พร้อมใจกันมาประพฤติปฏิบัติอันได้ชื่อว่ากระทำปฏิปัติบูชา คือการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการประพฤติปฏิบัติตามพระบรมพุทธวาท ถือว่าเป็นการบูชาพระตถาคตเจ้าอย่างยอดยิ่ง เพราะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้ศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งมั่นเป็นจิรัฐิติการคือมั่นคงและยืดยาวนาน เพราะฉะนั้นเมื่อถึงการอันที่เป็นอภิรักขิตที่กำหนดไว้ ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ก็ได้ละนิวาสสถานที่พักพาอาศัย คามเคหะบ้านช่องเรือนชานของแต่ละท่าน นำตนมาสู่สภาธรรมสมมติพระอุโบสถแห่งนี้ เพื่อจะได้ประกอบกรณียกิจอันเป็นหิตานุหิตประโยชน์น้อยใหญ่แก่ตนเอง เพื่อทำชีวิตของตนเองไม่เป็นหมัน ปราศจากประโยชน์ มีการ สมาทานศีลเจริญภาวนาบำเพ็ญทานเป็นต้น เมื่อถึงกำหนดแล้วท่านทุกคนก็ได้พร้อมใจกันสร้างกุศลกรรมทางกาย โดยการกราบไหว้พระรัตนตรัย ต่อจากนั้นร่วมกันสร้างกุศลกรรมทางวาจา คือกล่าวสดุดีชมเชยคุณของพระรัตนตรัย และชวนกันกล่าวสังเวคกถา เป็นเครื่องเตือนใจเราท่านทั้งหลายไม่ตกอยู่ในประมาทะความประมาท ต่อจากนั้นท่านที่เป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็ได้กล่าวปฏิญญาสมาทานองค์อุโบสถศีลเป็นทันทีกรรมคือทำให้หนักแน่น มีการรักษา ระยะเวลาวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เมื่อปุพพภาคกรณียกิจส่วนเบื้องต้นท่านทั้งหลายได้กระทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สมควรจะได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนา อันเป็นการเสริมสร้างปัญญาบารมี ของแต่ละท่านสืบต่อไปพอสมควรแก่กาลเวลา พระบาลีที่อาตมาภาพได้อัญเชิญไว้ว่าอิธานิคือการบัดนี้ ธรรมัสสวนกาโรเป็นการสำหรับฟังพระธรรมเทศนา ตัสมาเพราะเหตุฉะนั้นอหังอันว่าอาตมา กเทสามิจากแสดง กายคตาสติกถัง คือกถากล่าวถึงสติอันเป็นไปในกาย ธรรมากายคตาสติกถา เรื่องราวของสติเป็นไปในกายนั้น ตุมเหหิอันท่านทั้งหลายทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ โสตภาพึงตั้งใจฟังสักกัจจังโดยเคารพดังนี้ เรื่องนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่พระองค์ทรงประทับอยู่ ในสถานที่ ในในสถานทรงอาศัยนิคมแห่งหนึ่ง ชื่อว่าเสตกะนิคม ในสมภรัต และก็อยู่ในสายในไพรสน คือในป่าในเชิงเชิงอาชายป่า อาแห่งใดแห่งหนึ่ง ทรงปรารภ ชนะปทะกัลยาณีสูตร ไม่ใช่นางชนะปทะกัลยาณีนะ ชนะชนะปทะกัลยาณีสูตร ทรงตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า สัมมาสัมอาสมะติติกัง อนวเสสกังดังนี้เป็นต้น ก็แปลความว่า ผู้ปรารถนาทิศที่ไม่เคยไป พึงคอยรักษาจิตของตนไว้ เหมือนคนประคองไปซึ่งโถน้ำมันอันเต็มเปี่ยมเสมอขอบปาก มิได้มี ส่วนเหลือแม้แต่น้อยมิได้มีส่วนพร่องแม้แต่น้อยคือเต็มเปี่ยมดังนี้ ที่พระเจ้าทรงประทับอยู่ที่เสตกะนิคม และก็ทรงปรารภ ชนะปทะกัลยาณีสูตร ในชนะปทะกัลยาณีสูตรนี้ก็คือเป็นแบบอย่างอย่างหนึ่ง สุดตังนั้นแปลว่าเป็นตัวอย่างก็ได้เป็นแนวทางก็ได้ ทีนี้กล่าวถึงสูตรนี้ก็คือกล่าวถึงหญิงที่งามในชนบท แต่ไม่ได้งดเว้นไม่ได้ยกเว้นหญิงที่งามในพระนครนะ นครชนะนครกัลยาณีก็หมายถึงว่าหญิงที่งามในพระนคร โยมผู้หญิงฟังแล้วต้องแยกแยะนะว่า ถ้าหญิงงามเมืองนั้นอีกศัพท์หนึ่ง หญิงงามเมืองนี่พระเนรโลที่เรียนบาลีเรียกว่านครโสเพณีแปลว่าหญิงงามเมือง แต่ว่านี่ชนะปทะกัลยาณิกัลยาณีนี่หมายถึงว่าสาวงามในชนบท หรือว่านครกัลยาณีสาวงามในเมืองหลวง ทั้งในหัวเมืองตาในหัวเมืองชานเมือง ก็หมายถึงว่าหญิงงาม อย่างที่เขาประกวดคัดเลือกกันมาแต่ละจังหวัด ในประเทศไทยเจ็ดสิบหกจังหวัด เอาจังหวัดละคนบ้างสองคนบ้าง แล้วก็มาตกเลี่ยราดกันไปตามลำดับจนกระทั่งเหลือหนึ่งสองสาม เขาก็มีกฎเกณฑ์ของเขาว่า นางงามนางนางงามในชนบทนั้น กับนางงามในเมืองนั้นเป็นอย่างไร ในคณะกรรมการที่เขาประกวดประขันกัน เขาก็มีมาตราส่วนเป็นเครื่องกำหนด ว่าจะต้องอายุเท่านี้สูงเท่านี้ หน้าอกเท่านั้นเอวเท่านี้ตะโพกเท่านั้น และก็ฟันนั้น มีเขี้ยวหรือไม่ฟันนั้นดำหรือเปล่า หรือว่าพูดเพราะหรือไม่เพราะมีอัธยาศัยไมตรีหรือไม่มี อะไรก็แล้วแต่เถอะมารยารวมถึงมารยาท มารยาทของไทย โดยเฉพาะคือปฏิสันถาน เขาก็ว่ากันนี่เป็นกฎเกณฑ์ที่เขาประกวดประชัน นางงามเรียกว่านางงามชนบทนางงามในพระนครก็ได้ แต่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงยกเรื่องนางงามในชนบทขึ้นมากล่าว ก็เพราะพระองค์ทรงประทับอยู่ในไพรสนอาศัยนิคมเสตกะ จึงปรารภเรื่องความงามของหญิงสาวในชนบท เพราะฉะนั้นสูตรนี้จึงตั้งชื่อว่าชนะปทกัลยาณีสูตร นี่ความหมายของธรรมะที่จะเทศในลำดับต่อไป และธรรมะบทนี้เทศนากันนี้ เข้าพรรษาก็ยังยังคงเทศไม่จบนะ โยมไม่ต้องตกใจมาเรื่อยๆก็แล้วกัน เพราะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอาตมาเทศติดต่อหกวันพระเลยนะ หกวันพระ เทศแทนบ้างเทศตัวเองบ้างหกวันพระ ดังนั้นก็หกวันพระนี่อาจจะไม่จบก็ได้นะกายคตาสติ หรือชนะปทกัลยาณีสูตร เรื่องราวของหญิงงามในชนบท เมื่อกี้ได้กล่าวว่าการประกวดนางงามจักรวาลนางงาม <coughs> นางสาวไทยนางงามจักรวาลนางงามโลกอะไรก็แล้วแต่เถอะ คณะกรรมการเขามีสัดมีส่วน แต่ว่านางงามของพระพุทธเจ้านี้ <coughs> นางงามของพระพุทธเจ้านี้ พระองค์ก็มีสัดมีส่วนของพระองค์เหมือนกัน ว่านางงามของพระองค์นั้นก็จะต้องอย่างน้อย ในชนบทต้องปราศจากโทษแห่งสรีระ หกประการด้วยกัน โทษแห่งสรีระของหญิงสาว กับประการที่หนึ่งนั้น <coughs> โทษแห่งสรีระก็คือ ไม่สูงเกินไป ถ้าสูงนักก็แลดูโยกเยกนะไม่สูงเกินไป ไม่เตี้ยเกินไป ถ้าเตี้ยก็จะกลายเป็นนางสาวเตี้ย ถ้าสูงก็จะกลายเป็นนางสาวโทรเลข เพราะนั้นไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไป และก็ต้องไม่ผอมเกินไปด้วยเดี๋ยวบอกว่า ซี่โครงเดินได้ ถ้าผอมเกินไป และก็ไม่อ้วนเกินไปเดี๋ยวจะหาว่าตุ่มกลิ้งได้ เพราะนั้นนี่สูตรของพระพุทธเจ้า ประกวดนางสาวไทย และต่อจากนั้นก็เรียกว่าไม่ดำเกินไป ดำนักเป็นฐานมันก็ไม่ดีนักนะ ดำขนาดเป็นฐานนะ แต่ก็ยังมีนางนางงามจักรวาลได้นะนางงามจักรวาลดำเมี่ยมเลยนะ ยังได้ แต่ว่านี่สูตรของพระเจ้าบอกว่าไม่ดำเกินไป ต่อจากนั้นก็บอกว่าไม่ขาวเกินไป คำว่าไม่ขาวเกินไปคือไม่ขาวผิวของมนุษย์ แต่ไม่เกินผิวเทวดานะ คือกึ่งกลางมนุษย์ กึ่งกลางมนุษย์ คือมนุษย์นี่ถ้าขาวซีดก็ไม่ดีนะ ต้องขาวเหลืองแล้วก็ใช้ได้ เทวดานะมีสีเหลืองบ้าง แต่ว่าผิวนั้นไม่ ขาวนั้นไม่ถึงเทวดา คือเกินมนุษย์ขึ้นมานิดหนึ่งต่ำกว่าเทวดาหน่อยหนึ่งผิวนะ นี่โทษแห่งสรีระหกประการ ถ้าใครไม่ไม่ไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไป ไม่ผอมเกินไปไม่อ้วนเกินไปไม่ดำเกินไปไม่ขาวเกินไป นี่เรียกว่าพ้นโทษแห่งสรีระ จัดว่าเป็นสัดส่วนของนางงาม ไม่ว่าจะเป็นนางงามในชนบท นางงามในพระนครก็แล้วแต่เถอะ นี่สูตรของพระเจ้านะ ใครจำไว้ก็ได้เณรจำไว้ก็ได้พระจำไว้ก็ได้สูตรนะ ไปดู ถ้าหากว่าสูงเกินไปเสาโทรเลข ถ้าต่ำเกินไปนี่ก็เรียกว่ามอต้อ ต่อหม้อ อันนี้ก็ถ้าหากว่าผอมเกินไปก็กระดูกเดินได้อ้วนเกินไปก็ตุ่มกลิ้งได้ดำเกินไปก็มองไม่ค่อยเห็นขาวเกินไปก็แลเป็นซีดระหว่างผิวมนุษย์กับผิวเทวดากึ่งกลาง คือไม่ขาวนักไม่เหลืองจนเกินไป เหลืองเดี๋ยวอาจจะกลายเป็นโรคผอมเหลืองไปก็ได้ นี่สูตรของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงวางไว้ และนอกจากนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ยังประกาศ ความงาม อีกห้าประการ ความงามของหญิงไม่ว่าจะอยู่ในหัวเมืองต่างจังหวัดอยู่ในเมืองหลวงตัว มหานครอะไรก็แล้วแต่เถอะ พุทธเจ้าก็บอกว่างามผิว งามผิว งามผิวนี่มันมีโทษแห่งสรีระอยู่แล้วคือดำกับขาวเกินไปดำเกินไปขาวเกินไป แต่ว่างามผิวนี่ก็หมายถึงว่าเสมอด้วยดอกประยงนะ ดอกประยงนี่ก็หมายถึงว่าเนื้อดำแดงอะไรพวกนั้นนะ เนื้อดำแดงหรือบางทีก็ออกสีอย่างพระพุทธรูปที่ปิดทองฉาบทองแล้วเนี่ย นะปิดทองฉาบทองแล้วนี่นะ เขาเรียกว่าขาวเหลืองขาวปนเหลืองนะ ดอกพยอมกับดอกประยงกับกับทองผสมกัน เรียกว่าขาวเหลือง เพราะนั้นงามผิวงามอย่างนี้ แล้วก็งามผิวนี้นะ ไม่ว่าเด็ก ตัวเนื้อเด็กเนี่ยที่แม่เบาเนี่ยโอ้ยเลือดฝาดเยอะ โตขึ้นมาโอ้ก็เลือดฝาดมีหมดทั้งมือทั้งเท้าทั้งใบหน้าเนื้อตัว มีเลือดฝาดเต็มหมด พอพอเป็นสาวเต็มตัวแล้วก็ยังมีเลือดฝาดอีก และพอมีครอบครัวแล้วคลอดลูกแล้ว เนื้อหนังก็ไม่ได้ย่นไปแต่ประการใด ก็เรียกว่ายังมี <coughs> ผิวยังนวลอยู่นะมองเห็นแล้วเหมือนอย่างกับเด็กๆเนี่ยผิวยังนวลอยู่นี่เรียกว่างามผิว แต่ว่าบางคนนั้น ก็ที่เทศนี้ยอมที่มีผิวไม่งามก็อย่าไปเคืองนะ ก็ตั้งใจรักษาศีลชาติหน้ามีผิวงามแน่ อาตมาก็ไม่ใช่คนผิวงามอะไรหรอกนะ ตัวเนื้อก็ดำตาก็โตปากก็ดำอะไรอย่างพวกนี้ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าจะให้ศีลบริสุทธิ์หรือผิวงามนั้นต้องรักษาศีล ชาตินี้อาจจะมีไฝฝีขี้แมลงวันเยอะแยะ ก็รักษาศีลให้บริสุทธิ์ไว้ ชาติหน้าด้วยอำนาจอานิสงส์ของศีลเนี่ย จะทำให้ผิวงามหรืองามผิวได้ จะอยู่ในวัยเด็กวัยรุ่นวัยสาววัยกลางคนวัยเฒ่าชรา เรียกว่าผิวเนี่ยยังเนียนอยู่นะเนียนดำก็ดำเนียนนะขาวก็ขาวเนียนนะหรือดำแดงก็สีเนียนไปหมดตลอดไปหมดนะ นี่เรียกว่าผิวงามหรืองามผิว พระเจ้าบอกเอาไว้ ประการต่อมานั้นงามเนื้อ งามเนื้อนี่ก็หมายถึงว่ามือก็ดีเท้าก็ดีริมฝีปากก็ดี เขาบอกว่ากาโปตกานี่ เหมือนอย่างกระเท้านกพิราบ ฝ่าเท้าก็แดงนะ ฝ่ามือก็แดง ริมฝีปากไม่ต้องทาชาติก็แดงนะแต่เดี๋ยวนี้ บางทีริมฝีปากบางคนเขาก็แดงดีแล้วบางทีไปเอาลิปสติกสีดำมาทามันผิดแผกไปบ้าง บางคนปากดำเอาลิปสติกสีแดงมาทามันแดงเป็น นกพิราบคาบพริกอะไรกาคาบพริกอะไรพวกนั้น อย่างนี้โยมจะไปว่าฉันอาตมาเทศว่าโยมนะไม่ใช่ นี่เป็นเรื่อง สูตรของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าเนื้องามงามเนื้อ ก็หมายถึงว่าฝ่ามือฝ่าเท้าริมฝีปากนี่แดงเหมือนคลั่ง แดงเหมือนคลั่งไม่ใช่คนคลั่งบ้าบอนะไอ้คลั่งที่เขาประทับตราอะไรอย่างพวกนั้นนะ นี่เรียกว่าแดงเหมือนคลั่ง ย้อมได้คลั่ง เช่นกับแก้วประภาสีแดงใครรู้จักแก้วประพานสีไหมล่ะแก้วประพานรู้จักทุกคนนะโยมผู้หญิงนะเอามาทำหัวแหวนแก้วประพานนะสีแดงนะ และต่อจากนั้นก็เหมือนผ้ากำพลสีแดง นี่ฝ่ามือฝ่าเท้าและก็ริมฝีปากต้องแดงอย่างนี้ ไม่ใช่แดงเพราะเสริมแต่งนะ ไม่ใช่แดงเพราะเสริมแต่ง เดี๋ยวนี้บางที ผู้ชายติดบุหรี่ปากดำเมี่ยมอยู่นะเวลาจะออกทีวีนี่เขาจะต้องทาแป้ง และเอาลิปสติกมาทาและพ่นสีอะไรแดงๆให้ลิ้นแดงเข้าไว้ ทำไมท่านจึงรู้ล่ะก็เคยถูกเขาจับทาสีทาหน้ามาแล้วตอนออกทีวีเขาต้องการจะให้รูปรอหน่อยจีวรเขาก็จัดให้ จีวรเดี๋ยวนี้นะ ร้านถ่ายรูปมันฉลาดมาก พระพรหมเนี่ยได้อย่างนั้นนะไม่มีแล้วในโลกนี้ไม่มี แหมไม่กรีบนี่นะกรีบนี่เรียบใช่นะใครไปถ่ายมันสวมเลย สวมเลยเอาจีวรที่มันเตรียมไว้ตัดอันเรียกว่าตัดเครื่องแบบไปเลย ไปถึงสวมเลยถ่ายห่มเองแล้วก็รุ่มร่ามรุ่มร่ามไม่สวยหรอก เพราะฉะนั้นในการงามเนื้อเนี่ยมือเท้าริมฝีปากเนี่ย งามเหมือนย้อมได้คลั่งสีคลั่ง แล้วก็เหมือนอย่างกับว่าแก้วประพานสีแดงเหมือนผ้ากำพล นี่เรียกว่า งามผิวให้งามเนื้อ และการต่อมาที่พระพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้อีกความงามนะ ก็หมายถึงว่างามเอ็น งามเอ็นนี้หมายถึงว่าท่านบอกว่าแผ่นเล็บมือนะ แผ่นเล็บมือ ก็หมายถึงว่าแผ่นนิ้วมือนิ้วเท้า ที่มันยังไม่งอกออกมาจากเนื้อ ยังไม่พ้นเนื้อนะ สีจะแดงเรื่อยๆท่านดูนี่คนที่เลือดดีเนี่ยกดเล็บไปปุ๊บนี่เลือดจะเลือดจะพร่านเลยนะงามลองกดดูอ่ะกดกันเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นอยากจะเป็นนางงามนางงามเอ็นบ้างนะ คือเขาใช้เขาใช้เล็บเนี่ยนะ เล็บมือเนี่ยที่ยังไม่พ้นเนื้อนะ แต่ถ้าหากว่าเล็บที่พ้นเนื้อมาแล้วนะ เหมือนอย่างกับนั่นน้ำข้าวนะดูที่พลิกดูก็ได้นะ แต่ถ้าหากว่าไปเกาอะไรมากๆดำมันก็อันนั้นใช้ไม่ได้นะ บางทีเกาถ้าเล็บดำเอาไว้สงงทีเดียวถามไว้ทำไมไว้แย่จมูกอย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้นพระเจ้าท่านรู้นะ ถ้าหากว่างามงามเอ็นเนี่ยถ้ายังไม่พ้นยังไม่พ้นเนื้อ ยังไม่พ้นนิ้วนิ้วมือเนื้อนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ย เรียกว่า ท่านบอกว่างามเหมือนอย่างกับว่า เหมือนอย่างกับน้ำคลั่งน้ำคลั่งสีแดงเรื่อๆนะ ไม่แดงเข้ม แต่ถ้าว่าพ้นจากเนื้อมาแล้วเอ็นนะหมายถึงว่าเล็บที่พ้นจากเนื้อมาแล้วนี่นะ ก็เรียกว่า งามเหมือนน้ำข้าวนะหรือน้ำนมอ่ะเหมือนน้ำนมอ่ะน้ำนมน้ำข้าวนะ นี่เรียกว่างามเอ็น งามเอ็นก็คืองามงามงามเล็บนั่นแหละนะ แต่ว่าเล็บยาวๆนะเล็บงามอย่างนั้นเขาไม่ใช่เรียกว่าเล็บคนนะเขาชอบด่ากันนะ แหมเล็บงามจังเลยนะเขาด่านั่นเล็บหมานะหมามันเอาไว้เล็บงงเลยนะ ดังนั้นก็ใครเขาใครเขาว่าเล็บงามแล้วอย่าอย่าไปเคืองเขานะ และการต่อมาในงามกระดูก กระดูกงามนั้น ก็หมายถึงว่าฟันสามสิบสองซี่ คนเราเนี่ยอย่างน้อยฟันมีสามสิบสองซี่เท่านั้นแหละ ไม่เกิน และบางคนก็ไม่ถึงนะ ขาดกรามไปสองซี่เหลือสามสิบขาดกรามล่างกรามบนเหลือยี่สิบแปด เขาบอกว่าคนถ้ามีกรามสามสิบสองซี่แล้วได้เป็นหัวหน้าคนทุกคนนะ เป็นหัวหน้าหมู่ทุกคนนะ ไม่เชื่อลองไปนับดูนะ ไปนับดูแต่ถ้าใครไม่อยากเป็นหัวหน้าก็ไปถอนมันสักซี่หนึ่งนะ ออกสักซี่หนึ่งกรามฟันมีสามสิบสองซี่ ฟันงามเขาเรียกว่ากระดูกงาม เรียบสนิทนะแต่เดี๋ยวนี้เรียบสนิทก็ไม่ค่อยงามนะ ตั้งฟันเกมีเขี้ยวหน่อยๆนะโอ้มีเสน่ห์เยอะนะ เออไม่ได้เสียดสีสังคมนะโยมนะเดี๋ยวจะหาว่าเสียดสีสังคม มีคนบางคนว่าเออหลวงพ่อชอบเทศเสียดสีสังคมไม่ใช่เรื่องจริงนะ เดี๋ยวนี้ถ้าใครฟันเกมีเขี้ยวนะโอ้ยงามนะแต่ว่าเวลาพูดนะเราไม่รู้นะเหม็นหรือเปล่าว่าขี้ฟันมันติดอยู่ที่เขี้ยวนั่นนะ แต่อย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นฟันสามสิบสองซี่นี่สนิทเรียบ บทดุจสังขัดแล้ว เห็นไหมสังที่ขัดแล้วมันเงาวับนะบางทีที่มันโฆษณายายาสีฟันดารี่โอ้โหดังเงาเงาวับเหมือนอย่างกับดาวออกมาเลยนะหรือว่าคอนเกรตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทาแล้วมันแยกเขี้ยวออกมาเนี่ยเอาคนฟันงามๆไปโฆษณา แต่ไอ้คนมีธรรมชาติฟันเหลืองนี่นะฟันเหลืองนี่จะเทศต่อไปนะคนฟันขาวฟันเหลืองมันมีอยู่ในกายคตาสตินี่เพราะฉะนั้นคนบางคนเนี่ยฟันขาว คนบางคนนี่ฟันเหลืองไม่ใช่เหลืองขี้ฟันนะ แต่เหลืองโดยธรรมชาติจะขัดยังไงมันก็ไม่เหมือนสังนะไม่เหมือนสัง บางคนบางคนฟันไม่เรียบก็สูพุทราไปกรอนะกรออยากให้ฟันเรียบสนิทเอากินเปรี้ยวไม่ได้ก็ทนมันเอาหน่อยเถอะให้ฟันมันเรียบสนิทอย่างนี้ความงามในลักษณะเช่นนี้เรียกว่างามกระดูก งามอีกอย่างหนึ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ เรียกว่างามวัย งามวัยนี่ก็หมายถึงว่าถึงแม้จะมีอายุตั้งร้อยยี่สิบปีเชกเช่นนางวิสาขามหาอุบาสิกา ท่านยังงามนะร้อยยี่สิบปี โยมลองคิดดูนะว่า นางมีลูกชายสิบคนลูกผู้หญิงสิบคน ลูกชายลูกผู้หญิงมีลูกอีกคนละยี่สิบคนนะแล้วหลานของยายนะมีอีกคนละยี่สิบคนกี่คนโยมก็คิดเอา ประมาณ แปดพัน คนนะ หมายถึงว่าลูกด้วยหลานด้วยเหลนด้วย แปดร้อย แปดพัน คนในบรรดา แปดพัน คนนั้นแก่ทันยายวิสาขาหมดนะ นี่เรียกว่าวัยงาม จะอยู่ในวัยไหนงามหมด วัยปฐมวัยมัชฌิมวัยมีลูกแล้ว แก่แล้วหนังก็ไม่เหี่ยวนะหนังก็ไม่ย่นนะหนังไม่มี ปลายตาไม่มีไม่มีตีนกานะ เดี๋ยวนี้มีตีนกาก็ต้องไปย่นกันนะไอ้ตีนกาก็คือหางตานั่นนะมีตีนกาอยู่นะ บางทีแก้มตอบลงไปมากไม่อุ้มโอ้ยตอนนี้ทำยังไง ก็ต้องหาหาฟันมันหักไปหาฟันปลอมขยายให้มันใหญ่หน่อยก็เรียกว่าแก้มอุ้มได้ บางคนนี่อุตส่าห์นะไปไปดึงหนังจากข้างหน้ามาติดเย็บที่หลังกะโหลกกะโหลกศีรษะก็ด้านหลังนะให้มันตึงหน้า ไอ้พวกนี้ อยากจะมีวัยงามบ้าง บางทีก็เข้าลักษณะว่าหลอกตัวเอง หลอกคนอื่นหลอกคนอื่นนะบางทีเราก็หลอกได้ หรือหลอกไม่ได้แต่หลอกใจตัวเองเนี่ยหลอกไม่ได้ว่าเราไม่แก่แล้ว เพราะนั้นบางทีเนี่ยก่อนนี้เคยว่าคนแก่กินข้าวก็ชอบพกกินน้ำก็ชอบไหลออกข้างริมฝีปาก เดี๋ยวนี้พอถึงกรรมอยัมมทันตา กินข้าวก็ชักเรี่ยราดแล้ว กินน้ำก็เรียกว่าไหลออกจากกับข้างข้างข้างริมฝีปากแล้ว นี่แหละนะกรรมไปว่าคนแก่สมัยก่อน ว่ากินข้าวก็หกมากกินน้ำก็ยังรั่วออกทางริมฝีปากมาก เดี๋ยวนี้ตัวเองประสบแล้วเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่วัยงามแล้วตอนนี้วัยงอมแล้ว วัยชราแล้วแต่ว่าใจนะมันยังไม่ชรานะร่างกายมันชราลุกก็โอยนั่งก็โอยแต่ว่าใจมันยังไม่ยอมโอยด้วยนะยังแข็งแรงยังกระปรี้กระเปร่าใครชมว่าแข็งแรงโอ้ดีอกติดใจ แต่หัตถปาทาอนัญญวา มือเท้ามันยกไม่ไหวแล้วนะ จะไปวัดก็เดินไม่ไหวต้องประคองกันไปนะ จะไหว้พระสักทีหนึ่งก็ไม่ไหวเอาช่วยยกมือทีจะไหว้พระสักครั้งหนึ่งนี่นะ เพราะฉะนั้นโทษแห่งสรีระหกประการ ความงาม ใครไม่มีโทษแห่งสรีระหกประการใครมีความงามห้าประการดังกล่าวมาเขาบอกว่าเป็นชนะปะทะกัลยาณีคือนางงามในชนบทและเป็นนคร กัลยาณีเป็นนางงามในเมือง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เห็นจะเทศได้ เฉพาะแค่โทษแห่งสรีระ และก็เทศได้เฉพาะความงามแห่งสรีระเท่านั้น ส่วนในเรื่องต่อไปในวันพระนั้นจะเทศถึงเรื่อง พระราชา นำเอาคนโทษ พอพวกนี้เขามีศิลปะนะพวกนางงามนางงามชนบทนางงามเมืองเนี่ยเวลาไปประกวดประขันนี่ต้องร้องเพลงเป็นนะต้องเต้นเป็นนะต้องต้องเราต้องรำไทยเป็นอะไรทุกอย่างศิลปะทุกอย่างนะ เรียกว่าสังคีตเนี่ยสังคีตการขับร้องก็ต้องเพราะนะนัจจะการเต้นก็ต้องเพราะหรือคีตะเนี่ยการตีระนาดอะไรก็ต้องตีได้ เพราะฉะนั้นพอพวกนี้ไปที่ไหนเราโอ้ยพวกหนุ่มกรอกันไปเลยนะแต่วันนี้อย่าเพิ่งไปพวกหนุ่มๆทั้งหลายรอไว้ก่อนรอไว้วันพระแปดค่ำข้างหน้าสำหรับในวันนี้ขอยุติธรรมมีคาถาไว้แต่เพียงแค่นี้เทศนาประโยชน์สาเนในอวสานการเป็นที่จบลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ตาสติกถาโดยมัตยาธิบายอัฏฐนิยมความสมมติว่ายุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้